สวัสดีนะครับนี่เราก็มาติดตามให้กำลังใจสำหรับ ไลน์แดนซ์ทุ่งขมิ้นกันอีกครั้งนะครับ เป็นคณะกรรมการครับมาตรวจเยี่ยม
ครับระวังรถระวังรถ ครับยินดีต้อนรับนักข่าวทุกท่านครับเชิญครับเชิญครับยินดีต้อนรับสู่หมู่ที่7บ้านทุ่งโพตำบลทุ่งขมิ้น ครับซึ่งเป็นชุมชนเข้มแข็งเป็นชุมชนต้นแบบครับเราได้ ขับเคลื่อนหลายๆฝ่ายแม้กระทั่งด้านสาธารณสุขครับอำเภอนาหม่อมครับรพสต ครับและก็นักศึกษามอครับเราได้ขับเคลื่อนกิจกรรมพร้อมกันเพื่อที่จะทำให้ชุมชนของเรามีความเข้มแข็ง ครับนั่นก็เป็น เรื่องราวครับที่ทาง ตำบลทุ่งขมิ้นครับได้ขับเคลื่อนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับคณะ เยี่ยมเยียน ครับโครงการ สานพลังเครือข่ายและผลักดันนโยบายเพื่อลด การบริโภคหวาน มันเค็มครับก็เป็น ทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพครับกับพี่น้องเราได้ ครับก็เห็นพี่น้องเราสุขภาพดีทุกคนครับดูสาวงามสวยๆใส่ <laughs> หุ่นดีทั้งปี ครับก็เป็นความโชคดีครับที่เรารู้สึกครับเข้าถึงครับเรื่องสุขภาพโดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลนาหม่อม ครับ หัวหน้าสาธารณสุขอำเภอนาหม่อมและก็ รพสต ของ ตำบลทุ่งขมิ้นครับและก็อสม ครับทุกภาคส่วนครับเราจะ หันหน้าเข้าหากันและก็จะทำงาน ไปในทิศทางเดียวกัน ครับก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ได้รับรางวัล หมู่บ้านยอดเยี่ยมครับหมู่บ้านดีเด่น ของบ้านทุ่งโพครับก็เป็น ความ ครับวันนี้ก็ทางคณะกรรมการก็ได้การต้อนรับจาก พี่น้องไลน์แดนครับ ของบ้านทุ่งโพเดี๋ยวได้นำให้ทางคณะกรรมการได้ชม ครับตอนนี้คณะกรรมการจากกรุงเทพก็กำลังเดินทางใกล้จะถึงครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องโทรศัพท์ก็
ครับชุมชนบ้านทุ่งโพเราก็ เรื่องการรักษาความสะอาดครับไม่ว่าถนนหนทาง ครับหรือว่า ขยะสองข้างทางครับพี่น้องเรา จะมีการรณรงค์การช่วยเหลือครับดูแล ในเรื่องขยะและอบต.ก็มี รถจัดเก็บขยะครับมาจากเก็บขยะ ทุกวันพุธทุกของสัปดาห์ครับเราจะเก็บกัน เดือนละ4 ครั้ง ครับก็ชุมชนก็มีความร่วมมือครับดูแล เรื่องสุขภาพครับมาหวานมันเค็ม ครับ โดยมี ครับมีการคัดกรองเบาหวานครับโดยอสม.ครับ และก็ทีมรพสต.ครับและก็ทีมโรงพยาบาลนาหม่อม ครับเมื่อไม่กี่วันก็ทาง โรงพยาบาลนาหม่อม ครับก็มาตรวจคัดกรองไวรัส ตับ B และ C ครับที่วัดโพธารามวันนั้นเราก็ได้กลุ่มเป้าหมายประมาณ200 ท่านครับ ผลปรากฏว่าก็ไม่มีใครเป็น ไวรัส ตับ B และ C ครับนั่นก็เป็นการขับเคลื่อนในเรื่องสุขภาพ เลยรถมาเล่นเราไปแล้วมา
ไม่รู้ได้ไปไหมค่ะ
เดี๋ยวปลาหรอกออกมาเยอะเที่ยวอยู่
อันนี้แล้วพี่ป้อมหลับ นั่นนะคะ ช้าช้า ลาเล่น
ครับวันนี้โดยทางคณะกรรมการก็ได้มาเยี่ยมชม ครับชุมชนมาแล้วครับเตรียมตัวทั้งหมดเท้าหน้ากระดานเรียงหนึ่ง หมดเท้าตรง
เลยเลย
ระหว่างนี้ก็คณะกรรมการเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับคณะกรรมการโครงการสานพลัง เครือข่าย นโยบายเพื่อลดบริโภคหวานมันเค็ม ครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ ครับก็ยินดีต้อนรับทางคณะกรรมการครับที่มาเยี่ยมชม ทางการขับเคลื่อนครับของ ครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง ครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง ครับเดี๋ยวเราจะชมการแสดงของ น้องๆเยาวชน ครับที่มีสุขภาพที่แข็งแรงของลายแดนตำบลทุ่งขมิ้น ครับซึ่งมีสุขภาพแข็งแรงครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ ครับผลของการลดไม่กินหวานไม่กินมันไม่กินเค็มครับก็มีร่างกายที่แข็งแรง ครับเชิญชมได้เลยครับ
นะชาลีตีโออาโอเอ ลึกลือลึกลือชัยยาชัยยาสิริโภคานามาสโย ว่ายกตาพรานบุญผู้เก่งกาจทั่วโลกธาตุไม่ใครเทียบทั่วโลกธาตุไม่ใครเทียบทั่วโลกธาตุไม่ใครเทียบจะสิ่งสาราสัตว์ชนิดไหนถ้าตั้งใจเป็นต้องได้ไม่ให้เยียบถ้าตั้งใจเป็นต้องได้ไม่ให้เยียบถ้าตั้งใจเป็นต้องได้ไม่ให้เยียบถือบ่วงนาคาบาทปราบได้เรียบนับว่าเนียบว่าใครในโลกา เนียบว่าใครในโลกานับว่าเนียบว่าใครในโลกาจับนางโนรามาถวายทำให้ได้บำเหน็จมุตังราสาทำให้ได้บำเหน็จตังราสาทำให้ไบำเหน็จตั้งราชาได้เป็นเจ้าเมืองหนึ่งตามบัญชาสุกุราว่าใครในปัตตภีสุกุราว่าใครในปัตตภีสุกุราว่าใครในปัตตภีถึงแม้นเป็นพรานก็เป็นพรานใจบุญนุ่มเอ๋ยสาวเอ๋ย ว่าถึงแม้นเป็นพรานก็เป็นพรานใจบุญใจมีทุนไปในด้านปราณีใจมีทุนไปในด้านปราณีใจมีทุนไปในด้านปราณีชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนดีชอบคนที่มีศีลมีธรรมชอบคนที่มีศีลมีธรรมชอบคนที่มีศีลมีธรรมวันโกนวันพระลดละเบียดเบียนจิตนิ่งเนียนความชั่วไม่ทะลังจิตนิ่งเนียนความชั่วไม่ทะลังจิตนิ่งเนียนความชั่วไม่ทะลังเอ่ยขอไรสมดังใจทุกคำช่วยคูณคำลูกหลานทุกทุกคนช่วยคูณคำลูกหลานทุกทุกคนช่วยคูณคำลูกหลานทุกทุกคนด้วยปราณีที่มักมีในจิตลูกหลานพิษก็ไม่คิดอกุศลลูกหลานพิษก็ไม่คิดอกุศลลูกหลานพิษก็ไม่คิดอกุศลขอแต่เพียงรู้หน้าที่ตนในทุกคนก็ยอมผ่อนโพยภัยทุกคนก็ยอมผ่อนโพยภัยในทุกคนก็ยอมผ่อนโพยภัยถ้าข้ามาลูกหลานเออสิ่งตาพรานชอบบนได้รอบไม่ว่าเรื่องไรไรบนได้รอบไม่ว่าเรื่องไรไรบนได้รอบไม่ว่าเรื่องไรไรตาพรานบุญมนุษย์สับรับไหววัดยางใหญ่อำเภอท่าศาลาวัดยางใหญ่อำเภอท่าศาลาวัดยางใหญ่อำเภอท่าศาลาให้ลูกหลานตาพรานทุกคนถูกแทงหนมีแต่ลาบมาถูกแทงหนมีแต่ลาบมาถูกแทงหนมีแต่ลาบมาให้มังมีสีสุขทุกคราปีหนึ่งมางานไหว้ตาหนึ่งทีปีหนึ่งมางานไหว้ตาหนึ่งทีปีหนึ่งมางานไหว้ตาหนึ่งทีสิริโภคานามาสโยตารัมโชกอนตโยสุขีตารัมโชกอนตโยสุขีรำโชกอนตโยสุขีให้ทุกคนลาพ้นมังมีโชคดีสีสุขรวยเงินรวยทอง โอ้วายทุกคนลาพ้นมังมีโชคดีสีสุข รวยเงินรวยทอง